เกมผีอินดี้ในวันนี้นะครับ เราจะมาเล่นเกมที่มีชื่อว่า Poop Killer นะครับเป็นเกมฆาตกรนะครับเป็นเกมสุดปั่นของค่าย 616 เกมนะครับผมที่เป็นทำเกมอินดี้มาอย่างโชกโชนนะซึ่งเกมนี้ก็เป็นหนึ่งในเกมของเขานะครับ ซึ่งเป็นเกมที่ปั่นประสาทมากแล้วก็ฮาสุดๆเอาว่าไปรับชมกันเลยดีกว่าครับ What the fuck <laughs> คืออะไรเข้าเกมมาแล้วมีเสียงตดด้วยอะไรวะเนี่ย เอาละตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Poop Killer กันเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมต้องบอกเลยว่าเป็นเกมที่น่ากลัวจริงๆนะฮะคุณลองนึกดูดิวันหนึ่งจะมีฆาตกรที่เอาขี้มาฆ่าคุณน่ะคุณจะกลัวไหมครับเป็นใครก็ต้องกลัวใช่ไหมโอ้โหแล้วอันนี้คือผมเป็นพนักงานเฝ้าร้านนะครับโอ้โหอันนี้คืออ๋อปิดได้โอเคก็ปิดไว้สิปิดไว้ทำไมใช่ไหม อันนี้เป็นโอ้ Horror Movie The Clown Funs นะครับผมตัวตลกแสนสนุกโอ้ my god แล้วเราต้องทำยังไงอะ quest ไม่บอกอะไรเลยครับเราวางคืนได้ไหม วางคืนไม่ได้ด้วยเอ้าบรรลัยแล้วไง บรรลัยแล้วไง วางคืนไม่ได้บรรลัยแล้ว อ๋อหรือว่าเราต้องไปจัดวาง น่าใช่ครับผม ต้องเอา อ๋อ Horror Movie อยู่ตรงนี้โอเคโอเคต้องวางหนังให้ครบนะครับ Horror Movie ว้าวนี่คือเรื่องอะไร Power Drill Mess <laughs> What นี่มันเลียนแบบไอ้ Texas Chainsaw ปะเนี่ยแต่มันเป็น Power Drill อะครับมันเป็นแบบว่า เขาเรียกอะไรสว่านนะครับสว่านจอมพลัง <laughs> ไอ้ห่านั่นมันคุณการจอมพลังหรือเปล่าอันนี้คือ Endless Day นะครับผม วันที่สิ้นสุดนะครับวันจุดจบ วันแห่งจุดจบอะไรอย่างงี้ อันนี้คือ Truth Loop นะลูปความจริงนะครับการวนลูปของความจริงเราโอ้ยเจ๋งมากเลยว่ะมีหนังเยอะเฮ้ย Adult Movie เหรอขอดูหน่อยดิ อันนี้มันหนังผู้ใหญ่นะครับ โอ้ยลูกค้ามาแน่เลย ลูกค้าแน่นอนครับคนนี้เฮ้ยพวกอิราชัยมาเซโดโซเข้ามาเลยแน่จริงก็เข้ามาจอดข้างในร้านกูเลยสิวะฮะกูไม่ได้ท้านะเว้ยแต่กูพูดเล่นนะโอเคลงมาลงมา เว้ย What the fuck นี่คือลูกค้าของผมแต่ละคนคือต้องเป็นรูปร่างกับหน้าตาอย่างเงี้ยนะ What โอเคเดี๋ยวปิดนี้ก่อนนะครับปิดก่อนสหายเดี๋ยวแกจะเข้ามาข้างในนะมันไม่ควรน่ะอันนี้คืออะไรโน้ตยังไม่ได้อ่านเลย โจนผมชื่ออะไรนะโจนหรือจอนเดี๋ยวเฮียนี่คือหน้าที่ของนายนะทำตามในออเดอร์ให้หมดเอาวิดีโอทั้งหมดไปใส่ด้วยนะครับมีอันแรกคือเอา Horror Movie ไปใน shelf เรียบร้อยนะครับมี Sweep Train อะไรสักอย่างหนึ่งซึ่งผมกด main menu ESC ขึ้นมาแล้วมันทับกับอันนี้ด้วยว่ะ โอเค อ๋อลูกค้าผมกำลังเดินสำรวจอยู่นะฮะโอเคเดี๋ยวระหว่างรอ Sweep Stain from the floor นะครับผม ก็คือถูพื้นนั่นแหละก็ทิ้งขยะจากชั้นล่างนะครับแล้วก็ทำความสะอาดกราฟฟิตี้บนผนังด้านนอกโอเคเราต้องทำหลายอย่างเลยนะโอเค throw out the trash from downstairs นะครับ โอเคเริ่มจากการที่ว่าเรา Downstairs อยู่ไหนวะ น่าจะต้องออกไปนะครับ เอาว่าเดี๋ยวคิดเงินให้ลูกค้าก่อนนะครับสวัสดีครับคุณหัวโล้นไว้หนวดนะครับ <laughs> จะว่าไปแล้วบุคลิกคุณเหมือนพี่อิสระเหมือนกันนะ <laughs> คุณผู้ชมเคยดูรับทราบไหมครับ เหมือนพี่อิสระเลย อันนี้คือ The Elevator นะครับผม โอ้สวัสดีตอนกลางคืนนะ ไอ้หนุ่มฉันต้องการที่จะเช่ายืมเทปอันนี้อ่ะ ได้เลย แล้วไงต่อครับ Good evening sir อันนี้คำพูดเรานะครับสวัสดีตอนเย็นตอนค่ำครับท่านสำหรับอันนี้คือ 3 ดอลลาร์นะครับ โอเค เอานี่ไปสิ แล้วก็เจอกันนะ ไหนเงิน โอ้ นี่เงิน thank you นะครับ yes ขอบคุณที่มาอุดหนุนครับผม พี่อิดเจอกัน โอเค เอาเป็นว่าขออนุญาตนะครับ ปุ๊บ ประตูชั้นใต้ดิน ไหนเขาบอกว่า อุ๊ย โอ้โห ขยะ โอเค เอาไปทิ้งกันนะฮะ เอาหยิบไม่ได้ แสดงว่าต้องทำเป็นขั้นว่ะ เดี๋ยวต้องไปทำพื้นก่อน โอเค ไปแล้วครับ เขาขับรถไปแล้ว เราต้องถูพื้นก่อนนะฮะ เดี๋ยวไม้ถูพื้นอยู่ไหน ไม้ม็อบ ไม้ม็อบ นี่ไง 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 โอเค เรามาถูพื้นก่อนแล้วกันนะฮะ จังหวะนี้คุณผู้ชมนะครับ ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะฮะ เราไม่รู้ว่าฆาตกรสุดน่ากลัวจะมาได้ <laughs> นี่กลัวจริงเหรอเนี่ย นี่คือเราจะกลัวฆาตกรขี้จริงๆอะนะ What the โอเค เอากลัวกลัววะ เรียบร้อย แล้วพอกวาดเสร็จแล้วไม้ผมสลายไปเลยนะ อะไรวะเนี่ย โอเค ต่อไปก็เอาขยะด้านล่างนะครับ ไปโยนทิ้งนะครับผม รับทราบ อุ๊ย ลูกค้า เอ้ย ลูกค้าเป็นรถตำรวจว่ะ What คุณตำรวจครับ ไม่รู้ว่าแกมีเรื่องอะไรนะ แต่ว่าเดี๋ยว ขออนุญาตนะครับ คุณตำรวจ ขออนุญาตสักครู่เดียว ผมขอขยะไปทิ้งก่อนได้ไหมครับ มันหยิบไม่ได้อะอะไรอะเอาล่ะคุณตำรวจว่าไงครับผม มีหนังให้มากมายให้เลือกนะ อันนี้เป็นหนังแอคชั่น คุณตำรวจอาจจะต้องการหนังแอคชั่นนะครับ นั่นไงเห็นไหมอ้าวโธ่ผมเดาแม่นจัดๆเลยว่ะ หนังแอคชั่นจริงด้วยครับ ดูจากคุณตำรวจแล้วเนี่ยนะ ดูแล้วน่าจะเป็นมือปืน นักแม่นปืนของกรมสถานตำรวจนะครับผม คุณผู้ชมคุณตำรวจท่านนี้อาจจะเหมาะกับหนังนี่ฮะ หนังแอคชั่นนะครับผม มาดูซิว่าเขาจะเลือกหนังอะไร บับเขาให้ horror อีกแล้ว shit อ๋อผมต้องการที่จะเช่ายืมเทปอันนี้นะครับ ราคาเท่าไหร่อย่างนั้นเหรอ5 ล้านครับ อ๋อไม่ใช่ <laughs> 5 ดอลลาร์ครับท่าน นี่เงินขอบคุณมาก โอเคขอบคุณครับ thank you เชิญ 5 ดอลลาร์สำหรับหนังหนึ่งเรื่องนะครับในการเช่ายืม ดีจริงๆ นี่มันรวยเลยเนี่ยร้านนี้สมัยก่อนเนี่ยน่าจะรวยน่าดู แต่ว่าเหมือนจะไม่ใช่ร้านผมคนเดียวเนี่ยสิปัญหานะใช่ไหมเอาละเอาละไม่เป็นไร เดี๋ยวเอาขยะไปทิ้งก่อนแล้วกันนะครับ นี่ไงได้แล้วอ๋อมันต้องไปทิ้งตอนแบบว่าที่ลูกค้าคนต่อไปมาเรื่อยๆใช่ไหมอ่าฮะ โชคดีครับคุณตำรวจถ้าเกิดเหตุอะไรขึ้นเดี๋ยวผมจะโทรไปนะครับเช่นมีฆาตกรอึจะมาฆ่าผมด้วยอึน่ะคุณอาจจะไม่เชื่อนะแต่ว่า เขาบอกมางี้นะเกมน่ะ เชื่อผมเถอะ ผมก็ไม่อยากเชื่อเหมือนกันแหละที่จริงอะ แต่ <laughs> ต้องเชื่อครับโอเคไม่เป็นไรเอาเป็นว่าเดี๋ยวรีบทิ้งขยะให้เสร็จก่อนแล้วกันนะครับถุงที่2จัดไป ออกข้างหลังนี่จะไวกว่าไหมขอลองหน่อยนะฮะออกได้ไหม ออกอุ้ยอุ้ยเดี๋ยว เมื่อกี้มันไม่มีฉาก ฮะ ดูดิ What โอเค อาจจะเป็นปกติของร้านนี้ร้านนี้อาจจะมีประตูของ Doctor Strange นะครับในการวาร์ปไปอีกที่หนึ่งอ่ะ ผมอาจจะคิดไปเองหรือไม่ก็อาจจะเพราะตัวละครเรานอนน้อยนะครับเนี่ยขออ้างอะไรวะเนี่ย โอเคเดี๋ยวขอทิ้งขยะก่อนนะเพื่อนนะใจเย็นใจเย็น ใจเย็นนะจ๊ะวันพระวันเจ้าต้องใจเย็นนะเข้าใจหรือเปล่าทิ้งขยะก่อนนะโอเคปิด วุบ เรียบร้อย เรียบร้อยนะครับผมปิดประตูให้เรียบร้อยเดี๋ยวโจรเข้ามานะ โอเค รถคันต่อไปมาแล้วครับผมเดี๋ยวปิดประตูนะ โอเค เชิญครับผมอิราชัยมาเซโดโซแล้วแต่คือตัวมาผมว่าผมไม่รอดีกว่าผมไปดูลูกค้า คือเราต้องดูแลลูกค้าได้แบบว่าความประทับใจครับนึกออกใช่ไหม ถึงเขาจะลูกค้าแต่ละคนของผมเนี่ยจะดูรูปร่างแปลกๆเดินสโลอยู่กับที่นะครับ นะแต่เราก็ต้องบริการให้ประทับใจบริการเสียเวลา คือเองจะทำหน้าอย่างนี้ตลอดเลยอย่างนั้นเหรอโอเคอะไม่เช่าอะไรด้วยแล้วมึงมาเอ้ย มึงตดเหรอ คุณลูกค้าที่คุณตดเหรอเนี่ยโอ้โหได้โปรดนะครับผมต้องการที่ใช้ห้องน้ำด่วนน่ะ อ๋อได้ครับได้ครับมันฟรีนะไม่เป็นไรหรอกขอบคุณมากนะฮะมาโคกูจะจำชื่อมึงไว้เลยว่ามึงมาตดในร้านกู ไอ้เปรตมึงไปเลย มึงจะไปเข้าห้องน้ำที่ไหนก็ไปนะครับ What the อ๋อห้องน้ำอยู่ข้างหลังผมโอเค อุ้ย มาโก้ มึงหยุดตดดิมันเหม็นนะเนี่ย เราสามารถที่จะดูเขาขี้ได้หรือเปล่าครับ <laughs> แล้วมันธรรมดาตักดักอุ้ยโอ้โห โอ้โห เยี่ยว โอ้โห <laughs> เฮ้ย มึงขี้แตกขนาดนี้เลยเหรอ ฟัก ไอ้อ้วนนั่นแม่ง เอ้ยหมออะไรที่คำพูดเราไอ้อ้วนนั่นแม่งทำห้องน้ำฉันเละไปหมดแล้ว โอ้โห ขอไปสำหรับคุณผู้ชมที่กินข้าวแล้วดูไปด้วยนะครับขอไปจริงนะกรุณาวางข้าวลงแล้วก็ดูสิก่อนนะครับแล้วค่อยกิน <laughs> สงสารคนดูที่กินข้าวเลยว่ะมัน โอ้โห มึงจะขี้ไปอีกนานแค่ไหนวะเนี่ย เฮ้ย ออกมา เฮ้ยมันเสร็จแล้วว่ะโอเค โอ้โหแมลงหึ่งเลยครับ เฮ้ยมันเดินทะลุร้านมาเลยนะ ไม่น่าให้แม่งเข้าฟรีเอาจริงนะพวกฉันว่านายไม่น่าให้มันเข้าฟรีเลยว่ะ ขอบใจมากเพื่อนนายช่วยชีวิตฉันไว้อะช่วย <laughs> นายช่วยชีวิตฉันไว้นะครับ ไปไกลเลยไป โอ้ shit แม่งมีแมลงออกมาจากห้องน้ำเลยอะคือขี้ปุ๊บแมลงมาเลยไส้มึงเน่าปะเนี่ย What the ไปไหนก็ไปเลยนะมึงอะไอ้มาโก้ มึงไม่ต้องกลับมาอีกนะ มึงไปเลย ไป เช่าสักแผ่นหนึ่งก็ไม่ได้ฮะถ้ามึงเช่าสักแผ่นหนึ่งกูจะไม่โกรธเลยนะเว้ย ดูมันไม่เช่าจริงด้วยครับมันไปเลย โอ้โห โคตรกวนส้นตีนเลยขอให้รถมึงชนขอให้รถมึงคว่ำ ไอ้เปรต ถ้าพารถมันคว่ำจริงนี่คือเรียบร้อยเลยนะ <laughs> น่าจะไปแล้วน่าจะ ไปหรือยัง ไปแล้วโอเค เออไปเถอะ ไอ้ฆาตกรขี้เวร บันไลเอ้ยห้องน้ำเปื้อนหมดแล้วโอ้ย the shit ไอ้แม่ย้อยแม่งเอ้ยห้องน้ำเละไปหมด แล้วทำไงอ่ะ คือเราทำความสะอาดไปได้เหรอ กดน้ำก็ไม่ได้แล้วมันขี้กี่ก้อนวะเนี่ยโอ้โหจะอ้วกแตก แมลงโคตรเยอะ โอ้ ขี้เต็มห้องน้ำเลยครับคุณผู้ชม เนี่ยผมต้องไปลบรอยกราฟฟิตี้ข้างๆกำแพงไงฮะ เฮ้ย ไอ้มาโก้เอ้ย มาโก้ที่จริงเขาต้องเป็นหัวหน้าหน่วยกัปตันไม่ใช่เหรอเป็นหัวหน้าหน่วยอ่ะในของหนวดขาวอะครับอันนี้คืออะไรอ่ะ อะไรอ่ะลิลีโอลิเกมเมอร์เหรอฟอนต์นี่มันตัวโอป่ะครับ ลีโอเกมเมอร์เหรอลีโอเกมส์ ประมาณนี้เหรอ แล้วเราต้องลบรอยกราฟฟิตี้ได้ยังไงอ่ะต้องไปเอาผ้าก่อนบ้านหลังร้านนะครับมีความเป็นไปได้ ขออนุญาตนะฮะ ไอเวนเอ้ยแม่งขี้แม่ง จังไรจริงๆเลยว่ะ ลบรอยกราฟฟิตี้ยังไงก่อนไม่บอกเลยเหรอ ต้องเอาอะไรแน่ๆเลยอันนี้ถังขยะเอ้ยอ๋อนี่โอเคโอเคถัง อันนี้แน่นอนอันนี้แน่นอนนี้แน่นอน ลบ yes เรียบร้อย เคลียร์เคลียร์เคลียร์ ว้าว เฮ้ยเหนื่อยใจ เหนื่อยใจกับแม่งครับ motherfucker ไอ้ห่าเอ้ยเอาถังวางไว้ไหนอะสหาย อ๋อมันจะมีอีกโอเคมันจะมีอีกด้านหนึ่งคุณผู้ชมผมเดินวนร้านมั่วหมดเลยอะโอ้โห616เกมอ่ะอันนี้คือค่ายเกมกันนะครับ616โอเคมันจะเรียบร้อยด้วยดีนะมีแมลงสาบด้วยครับผมสบายชิวๆมีรถลูกค้าเข้ามาพอดีเลยโอ้โหแล้วใช้มาเสนี่ครับลูกค้าสามารถซื้อยากิโซบะใช่ปะ ใช่ปะวะอ๋อพิซซ่านะครับซื้อพิซซ่าตรงนี้เลยนะฮะคุณลูกค้าเชิญ เชิญครับผม อุ้ย ลุงไหน เฮ้ยเดี๋ยว มึงทำหน้าตัวละครเหมือนยูทูบเบอร์ไทยเกินไปแล้วนะ ตอนแรกพี่อิดคราวนี้ลุงไนท์เหรอเนี่ยดูดิ เหมือนลุงไนท์จัด What the โอเคเอาว่าเราไปรอลูกค้ากันแล้วกันนะครับคุณผู้ชมว่าเขาจะเลือกหนังอะไรอะดูจากบุคลิกเขาแล้วเนี่ย ผมว่าต้องเป็นหนังอันนี้แหละ suspense movie นะครับเป็นภาพยนตร์ระทึกขวัญนะฮะ เหมือนเขาจะซื้อภาพยนตร์ระทึกขวัญว่า เฮ้ยใช้ได้นะอ้าวไม่ใช่ว่ะเข้าไปหมวดหมู่นักผจญภัยแล้วฮะตอนนี้ จะไปเป็นอินเดียนาโจนแล้วครับคนนี้ผมว่ามีความเป็นไปได้รอดูว่าเขาจะเอาอะไรนะครับ Hello sir Hello ได้โปรดเถอะผมอะไรนะผมต้องการที่จะเช่าวิดีโอเทปนี้นะครับ แต่ว่ามันมีกลิ่นที่แย่มากเลยเนี่ยที่เนี่ย ขอโทษทีครับพอดีว่าไอ้มาโคเวนนั่นมันขี้ทิ้งไว้กองเบอเริ่มเลยอะ$5ครับท่านผมขอโทษจริงๆนะครับเพราะว่าลูกค้าใช้ห้องน้ำมาก่อนหน้านี้แล้วก็ทำส้วมระเบิดไปแล้วอะ ฮะลูกค้าใช่ไหม อ๋อลูกค้าเหรอ อ่ะนี่เงินแล้วกันฝันดีนะครับผมครับขอบคุณมากที่เข้าใจนะครับลุงไนท์ ขอโทษสำหรับกลิ่นขี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะไว้เดี๋ยวคราวหลังผมต้องพกปืนไว้ในร้านแล้วล่ะนะฮะ คือขี้ปุ๊บยิงอัดเข้าไปในส้วมให้มันเน่าตายไปตรงนี้เลยนะครับแล้วคือเราจะไม่ทำอะไรกับกองขี้ที่เยอะขนาดนั้นจริงๆเหรอวะฮะถามจริงเหอะ กองขี้หมาก้อนเบ้อเริ่มนั่นน่ะไม่ทำอะไรจริงเหรอ ไม่ขี้หมาดิขี้ไอเวนนั่นน่ะไอมาโคอ่ะ What the โชคดีครับผมขับรถดีๆ เหนื่อยใจจริง แม่งเอ้ยขี้ทิ้งไว้โอเคเราไม่มีเรื่องทำแล้วเราครบแล้ว quest เรา ผมคิดว่าคงไม่มี ไอ้บ้าคนไหนเข้ามาหรอกนะครับ โอเคมีคนเข้ามาแล้วไอ้บ้าอีกคนหนึ่ง อาจจะเป็นลูกค้าอาจจะไม่ใช่บ้า มาแล้วครับผมลูกค้าคนต่อไปขอไปดูหน่อยแล้วกันนะครับต้อนรับ สวัสดีครับผม ใครวะเนี่ย ลูกค้าเราคนนี้ค่อนข้างที่จะ เรียกได้ว่าเนิร์ดเลยก็ได้นะเนี่ยอุ้ย ครับ ผมเดินชนแล้วมีเสียงด้วยเหรอ ลูกค้าผมก็เดินเข้ามาโซนเดิมตลอดนะแล้วก็แบบว่า สุดท้ายก็หยิบหนัง horror อยู่ดีอ่ะผมว่าขายดีมากเลยครับ horror เดี๋ยวลูกค้าก็ทักเรื่องกลิ่นเหม็นๆอยู่ดีครับก็ขี้กองเบ้อเริ่มแม่งขี้แล้วไม่กดส้วมไอ้เปรตเอ้ย เฮ้ยอย่างว่านะครับ สมัยนั้นอาจจะมีที่กดส้วมหรือเปล่าวะ ไม่รู้อ่ะคุยกันพระเจ้าช่วยนะมันกลิ่นเหม็นอะไรอ่ะเอื้อ โอ้ยผมขอโทษจริงๆครับท่านลูกค้าคนก่อนหน้ามันมาใช้ห้องน้ำนะครับแล้วมันก็บอมอัดขี้เอ้ยบอมส้วมผมทิ้งเอาไว้เนี่ยมัน นี่มันทำให้ส้วมอุดตันน่ะ อ๋อระวังด้วยนะไอ้กลิ่นนี้นะมัน ฮะ วุด ระวังกลิ่นเนี้ยมันอาจจะดึงดูด ฆาตกรขี้มาได้นะ What the ฆาตกรขี้อย่างนั้นเหรอถ้าผมไม่เคยได้ยินเรื่องของเขาเลยอ่ะ โอ้ฉันเห็นมันในกระดาษเมื่อคืนนี้น่ะ ดูเหมือนว่าเขาจะมองหาคนใครสักคนหนึ่งที่แบบว่าไม่กดน้ำอะครับที่แบบว่าไม่ทำความสะอาดหรือเปล่าเขาดูแบบเป็นคนเหมือนที่มีปัญหาทางจิตนะครับ ประมาณนั้นแปลกมากพรุ่งนี้ผมจะให้ใครสักคนหนึ่งช่วย unclog the toilet นะครับก็คือน่าจะเขาเรียกอะไรทำให้มันหายส้วมอุดตันนะครับโอเค รับทราบ โอเคดูแลตัวเองด้วยนะพวกอ่ะนี่เงินแล้วก็ ฝากด้วยนะขอบคุณมากครับท่านฝันดีขอบคุณครับโอ้โหคนดีมากขอบคุณที่เป็นห่วงนะครับ เฮ้ย ฆาตกรขี้อย่างนั้นเหรอเราจะรอดจากฆาตกรขี้ไปได้ยังไงอ่ะในเมื่อขี้กองมาหือมามันอยู่ในส้วมอ่ะ ใช่ไหม ว่าไม่รอดจากฆาตกรขี้แน่เลยว่ะ แต่ก็น่าจะจริงอย่างที่พี่แว่นเมื่อกี้เขาพูดแหละพี่แว่นอ่ะ ที่พี่แว่นเขาบอกว่า <laughs> ฆาตกรน่าจะมีปัญหาทางจิตนะเหมือนเป็นบ้าอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ก็จริงแหละว่าคนดีๆที่ไหนมันจะเอาเป็นฆาตกรขี้วะ นะแล้วฆาตกรขี้มันเป็นยังไงวะ ฮะ มันจะเป็นยังไงวะฆาตกรขี้เขาถามเลยเถอะ คือเป็นก้อนขี้เหรอหรืออะไร ไม่เข้าใจ <laughs> คนเราเพราะเหตุผลอะไรเขาถึงกลายเป็นฆาตกรขี้วะ คือปกติเนี่ยฆาตกรนะครับจะมีแรงจูงใจนะครับก่อนที่จะมาเป็นฆาตกร นึกออกใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นปมในอดีตในวัยเด็กอะไรอย่างนี้หรือว่าเป็นโรคจิต นะครับก็กลายเป็นฆาตกรประมาณนั้นนะครับอาจจะแบบโดนครอบครัวทำร้ายโดนล่วงละเมิดอะไรอย่างนี้ในสมัยเด็กวัยเยาว์ถึงแบบว่าฝังใจและกลายเป็นคนทำซะเอง หรือบางคนก็มีปัญหาทางจิตอะไรอย่างนี้นะครับประมาณนั้นถึงกลายเป็นฆาตกร แต่นี่คือปัญหาอะไรในตอนเด็กของมึงวะทำให้มึงกลายเป็นฆาตกรขี้อ่ะกูถามเลยเถอะได้ไหม มันปัญหาอะไรอ่ะ งงชิบหายคุณผู้ชมได้ยินเสียงอะไรปะ ได้ยินปะ หลังร้านครับ เสียงมีใครราดน้ำปะ ไม่มีเว้ย แต่ผมคิดไปเองว่ะ เสียงน้ำอะครับ ใช่ไหม ไม่ใช่อันนี้มันแมลง What นักฆ่า แกไม่ได้ทำกดส้วมอย่างนั้นเหรอจอห์นเฮ้ยมันไม่ใช่ผมนะนั่นมันเป็นลูกค้า What the What <laughs> อะไรวะเนี่ย เฮ้ยแกไม่กดส้วมอย่างนั้นเหรอผมไม่ได้กดไอ้ลูกค้ามันทำเว้ยแล้วอะไรเดี๋ยวนี่กลัวเดี๋ยวยา แม่รอ เต็มหน้า <laughs> What the fuck โอ้โหโดน อุ้ยไอ้เวรนั่นแม่งโยนขี้ใส่หน้ากูเหมือนนี่เลยกูบอกว่าไอ้ฆาตกรขี้ แม่งเอ้ย มันวิ่งไปข้างหลังร้านเปล่ามันวิ่งไปทางนี้นี่ เอาหายไปแล้ว What the โอ้โหโยนขี้ใส่หน้าครับ โคตรทุเรศเลย โอ้โห แล้วลูกค้ามาด้วย กูยังไม่ทันล้างหน้าเลยล้างไม่ได้ เดี๋ยวผมต้องรับลูกค้าเงี้ยนะ แล้วเกิดอะไรขึ้นกับทรงผมของเขาวะน่ะ เฮ้ยคุณ ทำไมผมมันเป็นอย่างนั้นน่ะมันแหลมขึ้นนะครับแล้วมันทิ่มหน้าเข้าไปหมดแล้วเนี่ยขอดูหน้าหน่อยดิ จะเอ <laughs> ผมโคตรทุเรศเลยแต่กูก็ไม่ด่าเขาไม่ได้แหละ หน้ากูตอนนี้แบบเป็นขี้ตรงกลางหน้าเลยครับคิดเงินก่อนนะว่ามา เฮ้ยดีต่อให้มีขี้ที่หน้าเราก็ต้องบริการลูกค้านะครับคุณผู้ชมนี่คือสปิริตของพนักงานนะครับ เดินมาได้สักทีรอโคตรนาน <laughs> นะ คุยกันหน่อยครับ ว่าไงจ๊ะ คุณลูกค้า เอาละ โอ้หนัง The Elevator อย่างนั้นเหรอรสนิยมดีนี่ถึงผมจะไม่เคยดูก็เถอะ อะไรนะเดี๋ยวนั่นมันขี้บนหน้านายเหรอ <laughs> What the fuck ขำกูทำไมเนี่ย$5ครับคุณผู้หญิง โอเคอ่ะเอานี่ไป เวนเอ้ย หัวเราะอะไรวะนี่ถ้าไม่ใช่ลูกค้าคือต่อยหน้าไปเลยเนี่ยนะ เฮ้ย เซ็งจริงๆครับ วันๆเจอแต่อะไรก็ไม่รู้นะครับไอ้นั่นมาทิ้งบอมปุ๊บแล้วฆาตกรขี้ก็มาเล่นงานเราอีกฮะ โอ้โหแล้วมารู้กระทั่งชื่อเราเฮ้ยแต่มันแต่งตัวเหมือนอีมาดามนี่เหมือนกันนะ ใส่ชุดดำปะใช่ไหม เหมือนมาดามมากเลยครับชุดดำๆแบบว่าชุดยาวๆชุดแบบคุมขาคุมเข่าคุมแขนอะไรเงี้ย เหมือนมากเลยครับ โอเค ไป ชิล ฮะ ดูเหมือนว่ามีเสียงดังลงมาจากด้านล่าง What เดี๋ยวไอ้ขี้ไอ้ฆาตกรขี้มึงลงไปทำอะไรข้างล่างวะ ไหนข้างล่าง อุ้ย เสียงตด เดี๋ยว มึงลงมาทำอะไรข้างล่าง แล้วเพลงแม่งบิ้วจัด ไม่มี มีเสียงตดแต่ไม่มีฆาตกร ทำไมฆาตกร <laughs> ทำไมต้องมาพร้อมกับเสียงตดวะ หรือว่าเป็นไอ้มาโคเวนนั่นวะไม่น่าใช่นะ อะไร ไม่เห็นมีอะไรเลย ไม่เห็นมีอะไรเลย ไม่มี เสียงตดน่าจะมาจากข้างบนด้วยโอ้ โอ้โห สารเลวโอ้ยพระเจ้าขี้อยู่ทุกที่เลยโอ้โหแม่งเอ้ย ขี้ลอยน้ำไอ้สารเลวเอ้ย โอ้โห มึงไม่ได้ขี้มากี่ชาติวะเนี่ยโอ้โหแม่งละเลงเต็มร้านเลยโคตรน่ากลัว โอ้โห ระยำที่สุด แม่งกูทนไม่ไหวแล้วมันวิ่งไปทางข้างหลังร้านใช่ไหมตามไปเล่นเลยฮะ แม่งอุ้ยแม่งตดแตกอยู่ไหนเฮ้ย ส้วม Skibidi Toilet ปะเนี่ย save อุ้ย what the มีหนีกับขอชีวิต คุณผู้ชมว่าหนีเรารอดไหม ถ้าขอชีวิตเราก็น่าไม่รอดป่ะ เอาอะไรดีอ่ะ เอาเป็นหนีก่อนละกันเอาวิ่งดิเอวิ่ง <laughs> จอนวิ่งจอนโอ้แล้วเพลงอลังการจัดแม่งโคตร epic moment เลย จะรอดจริงเหรอวะ โอ้ เช <laughs> slow motion ครับผม ยาเม โรนานจัดๆเลยว่ะมึงช่วยจัดการกูสักทีที่ถ้ามึงจะฆ่ากูน่ะ นี่มันจะปาแล้วครับผมว่าไม่รอดแล้วล่ะ มันปาขี้ใส่ตายแน่นอนไปแล้ว slow motion โอเคกูตายกูแตกแน่ๆ ขี้แม่งรูปร่างอย่างกับฮอทดอกครับ ไอ้ห่า ขี้แทงท้ายทอยตาย What?
จบแล้วครับ ผมอยากเห็นว่าถ้าเราขอชีวิตจะเป็นยังไง เดี๋ยวขอตัดไปตอนช่วงที่ผมไปขอชีวิตเลยกันนะครับ น่าจะสักพักหนึ่งแน่นอนกว่าจะถึงนะ โอเค เดี๋ยวขอไปดูตอนช่วงขอชีวิตก่อน โอ้ตามมาถึงตรงนี้ได้เลย เฮ้ย มันมีเลือก camera style ด้วยว่ะ horror PSX โอ้โห เบลอจัด PS2 1995 โอ้โห 1995โคตรน่ากลัวครับ คุณผู้ชม VHS มันจะซ่าๆอย่างนี้นะฮะ เอา horror แล้วกันเหมือนเดิมนะครับ โอเค เดี๋ยวเราวันนี้เราจะมาลองขอชีวิตฆาตกรขี้ดูนะครับ ดูซิว่าเขาจะปล่อยให้เรารอดชีวิตไหม เขาจะเอาขี้ยัดปากเราหรือเปล่า ขอละ อย่าฆ่าผมเลย ได้โปรดเถอะ ไว้ชีวิตผมได้ไหม What the อะไรอ่ะ What เดี๋ยว <laughs> อะไรอยู่เนี่ย คือตดเป็นตดยิงเป็นปืนเหรอ What อะไรวะ เอาละครับ แล้วหยุดตดดิ เจอพูดเป็นคลิป เอาละครับ ก็นั่นก็ทั้งหมดสำหรับฆาตกรขี้ของเราแล้วครับผม เหนื่อยนะ <laughs> เจอเกมนี้เหนื่อยครับผม โอเคนะครับสำหรับใครที่ชอบนะครับ ก็อย่าลืมไลค์และคอมเมนต์ด้านล่างนะครับ ช่วยในการเปิดการมองเห็นหน่อยนะครับ จะได้มีคนมาดูคลิปผมเยอะๆนะ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปนะครับ ถ้าสมมติ ไม่มีคุณผู้ชมมาคอมเมนต์และไลค์นะครับ ถ้าเกิดสมมติในอนาคตแบบว่าช่องไม่สำเร็จนะครับ ก็อาจจะไม่ได้เจอผมอีกนะ <laughs> คือต้องฝากเอาไว้ด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดทำไม่สำเร็จผมก็คงไปตั้งใจทำอย่างอื่นแล้วนะครับ โอเค เอาเป็นว่าขอบคุณมากที่มารับชมนะครับ ถ้ามีอะไรก็คอมเมนต์ที่ด้านล่างเลยนะครับ ชอบก็คอมเมนต์ไว้เลยนะครับ มีเกมแนะนำก็คอมเมนต์ด้านล่างนะครับ โอเค แล้วเจอกันนะครับผมสำหรับเกมต่อไป part ต่อไป บ๊ายบาย แล้วเจอกัน Subscribe และแชร์ไปด้วยนะเว้ย บ๊ายบาย ไปละ